สวัสดีครับผม มื้อนี้มาอัปเดตไอ้ มีสมาชิกใหม่ เพิ่มเข้ามานะครับผมเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ มีเพิ่มเข้ามาอยู่ สี่โตวนะครับงัวน้อย เพิ่งคลอดออกมาได้ประมาณ สองเดือน ตัวละเดือนสองเดือนนี่แหละครับ จะมีลูก อันนี้จะเป็น ซี วาย ครับ ตัวเถิก ตัวเถิกย่างไปแล้ว ซี วาย ลูก ซี วาย แล้วก็ อันนี้เป็นลูกของซูเปอร์เอ็กซ์ครับ อันนี้คือลูกของซูเปอร์เอ็กซ์ พอ ตัวใหญ่ตัวสีแดงนะครับ กำลังสู่กล้องเลยครับ อันนี้คือลูกลูกซูเปอร์เอ็กซ์ <laughs> อันนี้เป็นลูกของโอเวนฟาร์มครับ มาสองตัวแล้วครับ มา โอ้ ตัวนี้ อืม ได้การเลยครับตัวนี้ครับ น่าจะ อันนี้เป็นตัวเมียนะครับ ตอนนี้ตัวเมียสามตัว ตัว ตัวเทิกหน่อยอยู่ตัวหนึ่ง นะครับ สู่กล้องดีแท้ ตัวนี้ได้การอยู่ครับ ถ้า พ่อแม่พี่น้องสนใจก็ น่าจะสอบถามน้ำเชื้อน้ำคนที่จำหน่ายนะครับ ได้นะครับ ลูกของซูเปอร์เอ็กซ์ใส่ได้อยู่ครับ เยี่ยมเลยครับ ดื้อครับครับ อันนี้ของลูกของโอเว่นฟาร์มนะครับ อยู่ บ้านสวนกล้วย อำเภอโกสุมนี่แหละครับ แดงได้การเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกสองตัวนี้ อันนี้จะเป็น โอเว่นฟาร์มเหมือนกันครับ ส่วนตัวนี้นี่ตัวเทิร์กนี่เป็นของ ซี วาย ครับ C ลูกของ CY ศูนย์เก้าหก จากไอ้ ฟาร์มของบ้านหันของ เสียอีหยังเนาะครับผมก็จำชื่อบ่ได้ อ๋อของโชคนฤมิตฟาร์มนะครับ น้ำเชื่อ น้ำเชื่อจากโชคนฤมิตฟาร์มครับ อือฮึ แล้วก็เหลือ รวมทั้งหมดกับสี่ตัวแล้วครับ ตอนนี้ครับ อายุไล่เลี่ยกันเลยครับ ร่วมกันแล้วดื้อคักขนาดครับเนี่ย <laughs> ไปนำกันนี่ดื้อคักขนาด หยุดหยุด ตัวนี้ลักษณะงัวนี่โอ้ได้การแห้งเลยครับลูกลูกซูเปอร์เอ็กซ์นะครับ ขาใหญ่คอขาใหญ่ คอขาใหญ่แล้วก็ตรงขาตรงขาใหญ่ดี อันนี้ บ่ทันได้ถืกน้ำนมคักนะครับ คันถืกน้ำนมพอมันแตกแล้วแล้วเนี่ย จะโตใหญ่โตผุกว่านี้นะครับ ต้องเบิ่งอีกประมาณจัก สองสามเดือนเนี่ยเดี๋ยวผมกลับมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับว่ามันสิโตใหญ่ส่ำใดนะครับลูกของซูเปอร์เอ็กซ์นี่ครับ กับลูกของโอเว่นฟาร์มกับไอ้ ลูก ซี วาย นะครับ อีกสามเดือนเนี่ยรู้รู้ผลเลยครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งอีก สองตัวนะครับกำลังตั้งท้องอยู่ ลูกในท้องน่าจะออกใกล้ไล่เลี่ยกันนะครับ อีกสามตัวแต่ว่าอีกอีกตัวหนึ่งจะเป็นงัวหูนะครับ เนี่ย แม่มันเป็น ออกจากงัวไทยแล้วครับเนี่ย งัวไทย แต่ว่าก็ตอนนี้ผสมบามันนะครับไว้ ไอ้ตัวนี้ก็เป็น นี่ โอ้อันนี้ใกล้สิออกแล้วครับนมใหญ่แล้ว ผสมบามันไว้ครับ แล้วก็มีงัวหูตัวหนึ่งครับกำลังตั้งท้องก็สิออกไล่เลี่ยกันคือกัน ไป บรรยากาศฟาร์มน้อยๆนะครับ สีทนฟาร์ม ฟาร์มเล็กๆกำลัง กำลังปรับปรุงพัฒนาสายพันธุ์ ของงัว บราห์มันนะครับ พัฒนาไปเรื่อยๆ มัน ส่ำเด็กน้อยแหละครับ <laughs> กินแล้วก็นอน กินนมแล้วก็นอนหยอกกันครับ ได้การเลยสีแดงตัวนี้ ชื่อว่าจั่งใดแหน่น้อเนี่ย พ่อเลาตั้งชื่อให้ไปบ่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้อีกจักหน่อยก็สิ เดี๋ยว ว่าสิให้มันพอเซิงก็สิ ใส่ น้ำเชื้อของลูก ซี วาย ล่ะครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหก สิไปหาน้ำเชื้อมาจากโชคนฤมิตฟาร์มนะครับ เดี๋ยวจะไปติดต่อเลา ของเจ้าไอ้เสี่ย เพิ่น ย้อนแสง โอ้ย้อนแสง ได้การอยู่นะครับตัวนี้คือกันครับ สีเข้มอยู่ งัวบ่ทันได้เลือด เลือดน่าจะห้าสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่มั้งครับ บราห์มันก็ได้ ค่อยๆผสมพัฒนาไปเรื่อยแหละครับ ไอ้สำหรับผู้ใดที่ต้นทุนน้อยก็ต้องพัฒนาไปจั่งซี้แหละครับผม มันก็บ่มีกำลังสิไปซื้อไอ้งัวเอฟมานะครับ ตัวละเจ็ดแปดหมื่น ตัวละแสน เราก็บ่มีทุน เราก็ค่อยค่อยพัฒนาเอาครับ พัฒนาไปเรื่อยๆ เอาลูกของลูกมาพัฒนาต่อไปอีก มันก็น่าจะได้เป็นบราห์มันเลือดเข้มขึ้นไปอีกนะครับ บรรยากาศรอบๆครับ อืม นอน พากันนอนแล้วครับบัดนี้ <laughs> จอกกันเมื่อย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิป หรือมีอิหยังสิอัปเดตให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ